เฮ้ย เฮ้ยนั่งถุยมวยเลยพี่น้องบ่ปากบ่ติงเดี๋ยวเอา นาน บอกแล้วบอกแล้วมันอยู่ถือบักอาก สวัสดีครับพี่น้อง ว่าผมพานอ่างอีสานเขียวคือเก่าคือเดิมครับ นี่เปลี่ยนอาชีพครับผม หลังจากที่เราไปใส่เบ็ดหากินรอบ้าน มื้อนี้ก็รอบ้านเก่าครับพาพี่น้องมาหาเปลี่ยนแนวครับมื้อนี้ ใส่กบครับผม <laughs> เปิดฤดูกาล นี่ครับแนบเฮารอบซิ่งเอิ้นรอบแล้วนะ ตอนเป็นวงก็เอิ้นรอบ รอบซิ่ง มันน่ะน้อยเขาเลยเอิ้นซิ่ง คือหมอลำซิ่งแหละเขาว่าน่ะ <laughs> มันคณะน้อยเขาเอิ้นหมอลำซิ่ง เอ้า วันนี้ได้มาเก้าหลังครับผมหลังที่สิบ หลังที่สิบเป็นหนูเจาะหนูกัดงามัน เอาไว้พอดี <laughs> ได้อันใหม่มาแปดหลังครับ อันต่อมาสองหลังเนาะใส่ได้หลังเดียว เวลาเอาไว้เอาไว้ดีๆครับผมน่ะเอาทีมทั่วทีมว่า ผมเป็นคนเฮ็ดเองผมเฮ็ดเอาไม่ก็ได้ว่าอันเก่าผม บ่ใส่เยอะแล้ว แต่ไม่ผมอันนี้มันเฮ็ดได้แปดหลังครับ มารอบ สี่นิ้วครับพอสี่นิ้วเนาะแต่ว่า เอาไม้บรรทัดวัดมันจะได้สี่นิ้วครึ่งครับผม จากเขาเอิ่นจากไหนภาษาทัวผมละปวดเขียวกันแหละมันบ่ไปตามไม้บรรทัดหรอกครับ ความยาวนี่ สี่สิบเซนนะครับเด้อ นี่ ท่อสี่นิ้วมือจกสบายพุ่น <laughs> ความละเอียดผมเดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นในตอนจบคลิปเนาะ ท่านประธานเฝ้าผู้ใดเฝ้าก็ไปเบิ้งโพสต์ผมผมโพสต์ไว้มือเว้นแหละ เอามาเนี่ยปลาเข็งครับผม เข็งน้อยว่าหลายครับผมเลยใส่ซ้ำนี้ก่อน มันปลาเข็งน้อยครับรุ่นสองนิ้วสามนิ้วก็มี เดี๋ยวอันดับแรกปล่อยปลาคอจอยกันถือเบ็ดเท่ามือเท่าครับ เอ้ยลงน้ำลงหนองไปให้มันอ้วนเด้อ <laughs> ปลาเข็งสิถืออยู่ว่างหลังละสองสามตัวนี่แหละครับมันมันตัวใหญ่ซื่อๆ น้ำออกก่อน โอ้ยหาวดีขนาด ดิ้นแต่ละเทียได้ยินเบิดหนอง หมายเฮานี่แหละครับ สะหนองคลองในตำนานครับผม เดี๋ยวเอาปลาเข็งใส่กันมันอยู่ถือหลังอะไรจักตัวจ้าว่าเด้ ใส่ตัวใหญ่กับตัวน้อยสลับกันเนาะ มันมีแตะบัก ใหญ่ๆเลยก็มีนี่ น้อยก็น้อยอ้วน สำเร็จเนี่ยเอา ใส่ลงไป งาเขาอ่อนขนาดครับ อ่อนนอกแต่ว่าแข็งในครับ เขาไปแล้วมันนั่งให้รถปุ๊บ ใส่ไปหลังละสองไปก่อน เอา น้ำมันก็ไหลอยู่ครับผมมันหัวเป็นเบิ้ลขอนกันดอก กาไปยักสามตัวนี่ก็ดีละมื้อนี่ มันก็เจ้าก็ น้ำเปียงบ่ทันแห้งปานใดหัวมันใหญ่กันอยู่ เฮ้ยจับยากขนาด ไม่ได้หลังละสามอยู่บ่ เดี๋ยว สนใจเนี่ย โอ้ บ่ไปบังเลี้ยงไว้เลยเว้ย ปั๊บ งาเขาอ่อน นิ่มขนาด เอาปลาเค็งลงอะไรเขาแล้วครับ คือตัวตายมันตัวหนึ่ง ตัวตายนี่ก็ใส่ได้ครับเนี่ยเน่าๆนี่แห้งเขาดี <laughs> เดี๋ยวปันพูดก่อน จะได้คนละ สองร้อยห้าสิบบ่ <laughs> เมื่อสิเอาบ่ถือกับในปลาเข็งพยายามตรง <laughs> ถือหน่อยๆนึง สอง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  หลังนี่ ไป หลังนี้พิเศษเดี๋ยวไปใส่เบิ่ง หลังนั้นหนูจั่ว เงียบเก่าแต่ปีสองปีแล้วครับ ใส่ทนใส่ทานมันบ่ห่างเป็นหรอกเอา อยู่หลังละสามอยู่น้อยๆแน่ๆ ไปใส่อยู่น้ำสะ สามหมองครับแล้วก็ เดี๋ยวอีกสามหมองใส่หมองละ สองหลัง ก็จะเว่าลงหมองละบาด เอาไป นี่ได้สามแล้ว นี่สามนี่ได้สาม สามนี่ก็สาม เอาแถม นี่ก็สองนี่เอาแถม เบิดพอดีครับ <laughs> ถึงหลังละสามตัว หมายเท่าเนี่ยครับเดี๋ยว ไปไปใส่กัน เอาไม่เสียบ ตะไคร้เก่ามิ้นครับผมเอาเตรียมไม้มาเสียบเนาะ เสียบลงกลางสิเด้อ เสียบมันเดียวพอ กูได้มาปะ ไม่จอยมาอีกแล้ว โอ้ ไปไปแล้วเดี๋ยวยับรถหลีกทางมันก่อน <laughs> รถมาแล้ว สั่งจอยขี่ฝอยมาแล้ว หมายเฮาหนองคลองในตำนาน เดี๋ยวจะใส่มุมนี่หลังหนึ่งแล้วก็ไปมุมพูน ต้นไม้พุ่นต้นไม้แห้งพุ่น ถ้ามันได้กบเถ่าซะเด้ ใส่แบบหวังผลครับมึงนี่ เอาจากสองตัวคุมไปเลยนะกาว่า เอาซื้อนี่แหละครับนี่ เอามันโล่งๆกบมันมักอยู่เป็นแปลนนะครับย้ำมือขึ้น ใส่เป็นแปลนแต่ว่าอยู่ใกล้หมองหกเนาะสมมติย้ำเวียนมันก็สิหมุนอยู่น้ำปลาเป็นสั่น เอาเดี๋ยวตั้งหันก่อน ใส่เบิ่งจากหลังครับง่ายๆด่วนๆบ่ต้องมีพิธีตีตองอย่างไรเฮ็ดเป็นร่องใส่เลย เดี๋ยวฟังมันก็สั้นๆเลยล่ะ เคลียร์อย่างแน่ดอกโอ้ย เดี๋ยวมันเป็นร่องครับร่องเพราะสีว่างอันนี้เนาะ เพียงน้ำก่อนจังหน่อย โอ้ย เคลียร์อย่างแน่บ่ เรียบร้อยครับซ้ำนี่ละยังไง อืม เตรียดเตรียดเด็ด จึ๊บ ต้องไม่เสียบด้วยครับ ถ้าถือบักอากไงมันจะ อาเต้นลงน้ำ ดังดีกว่า บ่ต้องปก เอาโล่งๆเลยครับประมาณนี้แหละ ว่า มือไฟกล้ามาลักของผมเหรอ คันลักไปแล้วจ้างบ่กล้ามาใส่แถวนี่ <laughs> เพราะว่ามันมีของผมผู้เดียวแถวนี่ นอกจากว่าผมจะให้กับทีมงานเขาเด้อ จังไปแจกจานอันจานบิ๊กเสีย ไป นี่ประมาณนี้ครับใส่โล่งๆสิละเพราะว่า ทางนี้คนบ่เข้ามาดอกครับพี่น้องมันหก ไปนี่มัน ไปบ่ได้แล้วมันสุดซ้ำนี่ นกเป็ดมันมึนคักบ่ย่านคนน่ะ เป็นน้ำเสืออยู่ไหม มันสามสี่ตัวนี่ อะนกสงวนครับผม กินบ่ได้มันตายเบี้ยนกมันเนี่ย อะไรนะลอยเอา <laughs> ถ่ายลงคลิปบ่ได้ นี่ครับใส่เอาเจาะประมาณนี้ละ เห็นเป็นร่องซ้ำนี่เสียบจึ๊บ ปกติ คันบ่ได้ถ่ายคลิปมันใส่เร็วกว่านี้อีก สิบหลังนี่ใส่เข้าเดียวครับ เดี๋ยวนำให้นะเขารอมันเกี่ยวเขาก่อนนะครับผมเพราะว่ามัน ก็เจ้าเกี่ยวเขาไม่งั้นบ่ถือหรอกกบ แต่ว่าหม่องใดคนเที่ยวเนี่ยเขาก็หาหญ้างุมๆไว้ แต่ว่าฟังฟังน้ำทั้งพุ่นบ่ต้องปกครับปกแต่ฟังเทิงเนาะ เวลาปลาเข็งเขาดิ้นให้มันให้มันกบมันเห็นอยู่ทั้งพุ่น มาลองเบิ่ง มันสิถือกบกูถืองู <laughs> มีกบบ่ดอเนาะ เอาเดี๋ยวจะไปใส่มุมพูนหลังหนึ่งครับ หาใส่มันเป็นแปลนครับผมหม่องใดมีขวย ใส่เดือนขวยตักแทนี่กบมักอยู่ ไปครับค่ำเลยดิพูดห้าโมงกว่าแล้ว ใส่ซ้ำนี่ละ ปกติสิใส่โฟมน้ำครับแต่ว่ามันหาบ่ทัน <laughs> เอาเอาซ้ำนี่ไปก่อน ไปติดตามครับตอนยามมือเช้าเลยเนาะ จวด อ่ะ เหลือหลังสุดท้ายครับใส่ ทางเขาหมู่บ้านเฮานี่ละ <laughs> วัดเฮาใส่เบ็ดที่หัน <laughs> นั่นเป็นหนองเนาะนั่น ฝาก เสาไฟฟ้าไปมันเป็นหนองเฮาใส่เบ็ดหมู่บ้าน นี่ครับหลังสุดท้ายเดี๋ยวสิใส่หม่องนี้ละ ใส่หม่องทางลอยๆครับกบมักอยู่เนาะ แต่เก่ามาใส่เบ็ดตะกอนนั่นที่ว่านี่แหละเจ้าของหน้าพญาพดรถเกี่ยวนี่แหละ <laughs> มงประเทศยังไงบ่นะ <laughs> เฮ็ดเขาสังขยะ หม่องสุกก็สุกหม่องเกี้ยวก็เกี้ยวหม่องดิบก็ดิบ เอาเดี๋ยวใส่เบิ่งแยกหลังครับเอาบรรยากาศจักหน่อย <laughs> ใส่ง่ายครับ ใส่ยี่สิบกว่านาทีครับ <laughs> เก้าหลังสิบหลัง เบิ้นคำอยู่เดี๋ยวลงไปนี่แหละไปใส่กันครับ ใส่แหนบเลยเด้อเออคนว่าสั่น เอามันจะจ้อนี่นะพี่น้องใส่ข้าวเดียวครับเป็นร่องเป็นร่องใส่เลยไม่ต้องไปรูปร้านนี่ไง ทำนี่แหละมาตั้งแต่ปลาเข็งมันดิน ปลาเข็งมันหน่อยพอดี บ่ดีใจเลย ครับนี่แหละแบกหน้าแบกหลังเป็นแปด เย้ ไปกิบปั๊บมาหลุดหมดก็ได้ เออ เอา โอ้ยรถหลายขนาดวะ เอาเดี๋ยวบังไอนะครับรถหลายหมด ข้างทางนะ นี่ เดี๋ยวแล้วครับหลังหนึ่ง ใส่ไว้ก็เบ็ดอีก เนาะนั่นแหละเดี๋ยวหมูแรงแย่งไปกันมาเต้นกุ้งจุ้งจุ้งเดี๋ยว มีรุ่นแท้พี่น้องเนี่ย เป้าหมายสามตัวครับ น้ำมันหลายโพด เพิ่งเกี่ยวเขาเดี๋ยวน้ำเต็มอยู่ เอา ไป ไปแจกไปใส่ปลาไหลกับผมมื้อนี่ เดี๋ยวมันเราสิหมานปะ เดี๋ยว โทรถามเราอีกทีหนึงย้ำมื้อเช้า ย้ำเอาแท้เนี่ยเฮาสิพาไปนอนก็เหรอครับนอนใส่แนบ <laughs> บ่มีบ้านเมียงใดก็เฮ็ดดอก นอนนาใส่แนบกบ เฮาก็สิใส่คนละสามสิบ กว่าหลังพุ่นล่ะครับ อันนี้เป็นป่าโนนตาปูครับ นี่ละ ปูนเสาสูงๆนั่นผู้ใดอยากไปอ่ะมาเด้อ <laughs> เอากลับบ้านกันครับผมไปสารตุ่มปลาไหลให้พันทนสายเสียบกัน <laughs> ตอนนี้แล้วอยู่ เดี๋ยวส่งมือนะมาหนาเด้อ <laughs> ได้ปลาเข็งมาหูป่า ไปขายเด้อได้ปลาเข็งอ่ะ <laughs> ถามซื้อวัดผู้ใดต้นไปหายามผ่าตรง หมดมีคนได้ ไปครับผม ติดตาม เขาดอก็เริ่มเกี้ยวแล้วพี่น้อง เกี้ยวตากฝน <laughs> ตอนเกี้ยวก็ตากฝนเอาไปตากแดดยังไปตากฝนอีก มา ติดตามครับ บ่ต้องปกหลายกบมันตื่นกับปกเพราะบางๆมันนี่กล้าเขาแต่ว่าหน้าสองฝั่งนี่ต้องเฮ็ดเป็นแปลนครับ เคลียร์หญ้าออกมันจะมักนั่งอยู่เป็นแปลนล่ะกบ มันหญ้าแทงดากมัน <laughs> เอ้าไปโดนไม้อีกแล้ว <laughs> อย่าอายคนมาไปว่าพี่บ้าเว้าผู้เดียวอีก สวัสดีตอนเช้าครับผม เมื่อคืนบ่ได้มายาม ไป จกตากับพ่อใหญ่แจ็ค <laughs> เบิดหน่อยหนึง ขี้ข้านซ้ำ ก็เลยไปนั่ง เฮ็ดตุ่มปลาไหล อ่ะ หลังสุดท้ายใส่หมู่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งแล้วก็บ่คือดอก มิดอิ่มซิมอยู่คือบ่มีกบว่ะ โอ้ยปลาเข็งมัน นอนแองแหลงเบิดแล้ว ยังบ่ปลาเข็งน่ะโอ้ย ปลาเข็งมันบ่ดิ้นเว้ย ใจขาดเบิดแล้ว เออโอ้ของรดน้ำ ไป บ่คือปลาเข็งมัน บ่หาวไหม บ่เด้เตรียมแนวมาใส่อย่างนี้โอ้มาใส่อีกหมอนี่ มาแต่ไสน้ำพ่อเสย นี่นี่บ่ต้องดีใจปานนั้น แม่ม มาแต่ไสมันเถอะ ไปขึ้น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 ไป มันแล้วซะเออไปนำกันละเฮาบัดนี้ <laughs> น้ำพ่อเสย นั่นน่ะเออเหยียบเนี่ยแปรแล้วหยุดหยุดหยุด ไปหลังที่สองครับ หลังเราใส่เบื้องหลังแรกเป็นหลังที่สามครับ หลังที่สองครับ เดี๋ยวฟังนี่บ่คือเดี๋ยวเราเปลี่ยนทางไป ไปทางนี่มันหลายๆทางหน้าเดินครับแต่มันหน่อยๆนะ ในมันนี่มีบ่ นาน นาน บอกแล้วบอกแล้วมันจะถือบักอาก <laughs> บอกแล้วมันจะถือบักอากเป็นไดอีพอ เป็นไดเป็นไดปลาเข็งมันยังจักโตครับ นี่ เป็นได บอกแล้วตามสะ ล้างลงไปเนี่ยผมก็ต้องย่านออก บ่ต้องเอามือโปงมือปิด แม่มใจกัน <laughs> เขาแล้ว เขาแล้วนั่งไหรถ รอแต่เขาหมอต่อไป ฮะ ใส่ตามสายครับมันมีบักเถาครับไป ทั้งสองก็หมานแล้วครับ เอาวางไว้จังซี่ละ ไม่ ส่วนมากไม่นี่เสียดีดีพี่น้อง เฮ้ยไปข้างหน้าเอา เรียนพูดออกก่อนเลยไป เดี๋ยวหนูพอแล้วครับหม่องหนึงสองหม่องนี่ละ ทางย่างงามแต่ว่า บ่ทันมีแนวดักครับ เฮ็ดบ่วงมีเวลาเฮ็ดบ่นี่ แต่เฮ็ดรอบกบกับตุ่มปลาไหลนี่ก็เฮ็ดบ่ทันครับแต่ละมื้อแต่ละเว้น เดี๋ยวหลังใส่เบิ่งครับอยู่ในป่า ได้แม่ม โอ้ลูกนกยังบ่แล่นเซวๆอยู่นี่เนาะบักหลายหนึง แล่นสวดๆอยู่ ลูกนกอีหลุ่มบ่วะ ไปแม่ไป เดี๋ยวซ้าย เข้าไปละเข้าไป ทางพี่ทางพี่ นะสะหนองคลองในตำนานครับ จะจะอยู่วะ กาไปสามตัว ได้มาแล้วหนึ่งตัวครับ ก็เงียบแต่ โอ้ บ่มี <laughs> บ่มีกบอ่ะอะ สะก็เก่าโบราณสินะ ปลาเข็งยังดีๆอยู่ ไปต่อไปครับ เดี๋ยว สามหลังหนึ่งตัว อย่างกลับขึ้นก่อนหลังที่สี่ครับนี่จัดมันข้างทางไปหลด <laughs> ถือบ่ เฮ้ย เฮ้ยนางถุยมวยเลยพี่น้องบ่ปากบ่ติงเดี๋ยวเอา โอ้ยบักเท่าอีกแล้ว เท่าอีกแล้วบ่ปากบ่ติง หลังนี้แนบเก่าแล้วครับนี่ น้ำสีล่างกับบ่มี น้ำแห้งๆครับโอ้กบ ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวหันวะนี่ เดี๋ยวเทียบกันมั้ง โอ้สูสีครับแต่ว่าตัวนี้ทรงสิอ้วนกว่า ตัวนี้มันบ่อ้วนปานใดกบมันบ่ทันได้กินปลาปานใดครับน้ำมันหลายอยู่ เอ้า สี่แล้วเหลืออีก ห้า ไปครับผม อ่านี่สาในตำนานครับสานี่ครับอย่างคือเด้ทำเลไหม ใต้ต้นไม้แล้วมันเป็นหม่อง ข้างสระนี่มัน เป็นแปลนโล่งๆ จะป้องเขาไปเนี่ย <laughs> หมุนป้าหญ้าป้าน้ำไป โอ้ บ่มีคนเที่ยวดอกพี่น้อง เจ้าของนาก็ ย่างแต่น้ำคู่เป็นแปลนน่ะบ่เข้ามานี่ดอก จะจะบ่เป็นแต่มีบักเถาเด้หม่องนี้แหม โอ้น้ำใสติงลิงอยู่ ย่างเหมาะเด้นี่แหม โอ้ยบ่ถือเรื่องเด้วะ ผิดผิดพลาดอย่างแรง เป็นไปได้ บ่ถือจาก พื้นที่อย่างงามไหม ไป ไปไม่กบแดงเลย อย่างน้อมเพิ่นนะ หมูทั่วดิน <laughs> อ่ะเดี๋ยวย่างกลับก่อนครับ แม่ม โอ้นดมคือบ่ดอกเพิ่นน่ะ ผมนี่มีหนูเลยครับนี่ หนูตัวใหญ่เด้แต่หมอนี่หาบ่เป็นดอก <laughs> เพราะนั้นเราเห็นหยังให้งัวบ่ เลยรวมรวดน้ำ อยู่ในสระหลังสุดท้ายครับสระในตำนานสระอยู่ในป่านี่แหละ แต่ก็บ่พลาดนะกบอยู่นี่มันอยู่นี่ตลอด กึบหลอดเขียงหัวสาก่อนกึบ แต่ก็บ่พลาดนะสระนี่กบเนี่ย เราก็ได้ใส่ไว้นี่ครับ คือเงียบ คือบ่กึกลึกกึกลึกนะจัง หึ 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 กึกลึกอยู่ บ่ขี้ไล่ดอกอ้าว ดี อื้อยุงกัดหน้าผาก ได้การอยู่ตัวบ่ใหญ่ โอ้ยน้ำไผเอือเอือ แต่ว่าเคลียร์อย่างเนี้ยดอกโอ้ย โอ้ อืม กบไหมครับปีนี้ ตัวทำนี่แหละ นี่ก็ไข่เบอร์ศูนย์น้อยหนึ่ง ปนอิ่มอยู่ นี่อีกสามหลังครับอยู่ให้นะฮะ ตัวหนึ่งไม่ใช่หรอก <coughs> แม่ม มาแม่ม หายัง หาอีปมบ่ ทำเป็นพานดอกแต่บ่กล้าเข้าพุ่มดอกยุดจังซั่นละ พานคักพานเนี่ยหรอเพิ่นน่ะบ่ อืม <laughs> เอาคันคัน ดมอยู่ดมถือกินอยู่แต่บ่บ่เข้าพุ่มบ่เข้าป่า ไปอีกสามหลังอยู่ให้นะครับใกล้ๆกัน สามหลังสุดท้ายครับ ไปแล้วแม่ไปไล่นกกระยางเนาะขาวๆหุ่นเห็นบ่ บรรยากาศอำเภอปะทายโคราชเบิ่งเขายีเตี่ยกันพี่น้องเอ้ยขักมันแหน่หรือวะห่วงไหม เดี๋ยวไปไม่แต่ใบดอกแต่ห่วงเพิ่น ปุ่นมุดอยู่ลึกๆปุ่น เกี่ยวนี่ว่าจากจากเลยครับเม็ดเขาห่วงคักอีหลี ให้นี่ก็เป็นอุ่มหมดแล้วนี่ เขาอยู่เตี้ยเสียอย่างเดียว มันแสบแต่หัวปีโดนๆไปมันแข็งเคดีมันบ่แสบครับ เขาก็ เริ่มเลี้ยงเริ่มสิเกี้ยวแล้วครับเริ่ม ไปเลี้ยงกล้วยแล้ว พูดหน้าผม โกบักตาลผม เขียวตึ๊บใส่ทอบวันเป็นเดียนบ่ทันเศร้าเขียวอยู่ <laughs> แต่ว่างามขนาดเลย หกไรใส่สองถุง งามบ่เลิกบ่แล้วเขียวบ่เศร้า สูงจนนี่ท่วมหัวล่ะ ฮิว เอ้า ห่วยแต่เก่าอยู่ละนี่นะหม่องคันแท้ขาดเด้ มักอยู่แม่กบแม่ มันบ่มีได้จังไดวะ เอา ปลาเข็ง ไปเบิด ปลาเข็งหนีเบิด เสียตัวนึง มันมักบักหอยมันมักมาไต่ ก็บักหอยไต่ครับปลาแขปลาออกเบิดละบักหอยเขา เที่ยวเพิ่นสิย่างเขาได้แล้ว ปลาเลี้ยนออกเบิดบัด เอาย่างเอายามแบบสดๆไปเลย นึกสิว่าตัดตัวอีกแล้วกบเลี้ยงบัดว่าอีกแล้ว หลังหนึ่งอยู่นี่ เป็นได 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 <laughs> อยู่ทางน้ำไปยังบ่มีกบสิไปใส่บันได ปลายังสามตัวคือเก่า หลังหนึ่งหลังสุดท้าย โอ้ยกาไปสามตัวมันสิถึกสามตัวอีหลีทีเดียวเห็นว่าก็ได้ เอาวันนี้มีหูหิวพร้อมเด้อครับเด้อนี่ หูหิวให้อย่างดี แต่ส่วนมากเวลาไปใส่แท้สิใส่ถุงปุ๋ยไปล่ะครับ ถุงปุ๋ยหนึ่งมันสิใส่ได้ สิบสี่หลัง ถุงปุ๋ยหนึ่งนะ ใส่ลายตั้งได้ไปน้องแถวละเจ็ด ได้สองตั้ง หลังนี้แจกกันแท้ครับ เหลืองเตือไปได้เขา เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว อีกบ่เกินอาทิตย์ครับ เกี่ยวแท้ อันนี้มาใส่ฟอร์มๆมึงเด้อครับบ่ทันเอาแท้เด้ เพราะว่ามันน้ำมันก็ไหลมันทั่วให้หน้า น้ำมันเต็มให้หน้าอยู่ครับ เลยไปอยู่ทั่วทีบทั่วแดนกบ มันห่าง มันต้องรอขอนๆก่อน หม่องใดมีปลาขอนดินตะแลตะแลนี่ว้าย จุ่มเลยพี่น้อง ที่เด็ดเลยล่ะ หลังสุดท้าย เงียบเถอะ ใจเบิดกบเนี่ย โอ้ย นี่สามตัวอีหลี แต่ว่าสามตัวใหญ่ๆเติบอยู่ บ่ขี้ไล่ เอ้าบ่ถือก็คือบ่ถือกันละสิว่างเลยเนาะ ไป กลับรถกันครับผมพูดรถเอา ไปเดี๋ยวเทเบิ้งครับผม มันก็มีคนมาคุ้มซื้อแหละพี่น้อง สิว่าให้คนใส่กินจากบาทนะบ่ สิมาคุ้มญาติเอาเนี่ย ญาติเอากบ อากกับบักอาก ก็จะออกบ่ มันต้องเอาล้างหัวมันลงเด้อ เห็นตุ้งยุ่งออกบ่ บุ๊บ เวลาเทนี่ สิบอก บางคนมักเอามือเห็นสิเด้ งามันพังเด้อพี่น้อง เอาค่อยๆเอามือแงะให้มันไหลออกเองเมื่อเอามือโจกเอาสิงาพัง เดี๋ยวเดี๋ยวหลดมาครับหลดมาตันทาง ย่ามไทยคลิปมาหลุดหลุดไปนะ รถสองสามสี่ขีดนี่แหละตัวนึง บ่ค่อยมีแห้งเปลี่ยนไปหรอกอบมัน เมื่อย ไว้ตัวก็บ่ได้เข้าไปแล้ว ตัวใหญ่หลาย กลับหัวว่ะ บักหลอดลงไป ต้องเทได้ถังครับเทได้นี่บ่ขอทา เทได้มัน มันอ่อนหมด บ้าถือว่าหมันเตือบ กล่องฟ้าอะไรกันจิมรถ อ่ะ เอ้ครับผม ได้ <laughs> จำจะกินกบ ง่ายมาก ตะบักอาก ใส่เข้าไป โอ้ สามตัวมันเป็นรั้วมันสิ <laughs> เดี๋ยวตั้งไงเบิ้ง เสียดรถ ว่าได้ซักเองหรอก แล้วเดี๋ยวสั่งให้เบิ้งครับผม เอาสั่งเบิ้งครับ จะได้ซ้ำเลย ตาช่างดิจิตอลครับ ตรงนี้ สองขีด ขึ้นมาเด้ เออ เกือบโลครับ ตอนนี้ก็โลน้อยๆอืม ตัวใหญ่เด้พี่น้องปุระ เอฟ บักเอฟ ว่าได้กินอยู่ต้องอย่าหากินกบครับ มันบ่หลายซื่อๆทุกปีผมได้เมื่อละหกเจ็ดโลครับใส่ยี่สิบกว่าหลังนะ เดี๋ยวต้องรอให้เขามันเขียวกัน เอ้ยเขามันเขียวนะโอ้ยบ่ไป เดี๋ยวรอให้มันเขียวเขาเสร็จมันก่อนครับน้ำก่อนๆนะ ไปคลิปนี้กันขอลาพี่น้องไปตั้งนี้ครับผม เจอกันคลิปไม่คลิปหน้าเดี๋ยวไปหาปลาเข็งกัน <laughs> หายากก็กบหาปลาเข็งครับช่วงนี้น้ำมันเบิ่นขอน มันช่วง พักกำเกลือไหม เอ้สิเปียงน้ำมันก็บ่มีน้ำสิเปียงแล้วครับปลามันบ่ค่อยลงแล้ว ถามผู้ใดแถวนี้ก็บ่มีคนได้ แต่ใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามครับผมเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ โดยเฉพาะ แม่ม แม่มนะ <laughs> ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ก็สนใจแนบ อุปทานโฆษณาดอกเดี๋ยวให้มันได้หลายๆก่อนสนใจแนบเดือนหน้าได้ครับเดือนนี้เฮ็ดบ่ทันดอก <laughs> คิวเต็ม แล้วครับลาไปแล้วจวด